ประเทศเป็นประชา มันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละทุกคน คือถ้าสมมุติว่าประเทศใดก็ตามแต่นะคะ ที่มีการปิดปากปิดหูปิดตาประชาชนเนี่ยเธอรู้ไหมเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอ่ะถ้าเกิดหนักมากๆอ่ะเขมรน่ะจะเป็นแบบเนปาลเพราะอะไรเพราะว่าปิดปากประชาชนเขมรเนี่ยตอนนี้นักข่าวที่ไปรีวิวข่าวที่ปราสาทตาควายอ่ะแต่ปรากฏเนี่ยถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยด้วยความเป็นการถ่ายทอดสดใช่ไหมเขาก็ทำคอนเทนต์น่ะมึงก็อนุญาตให้นักข่าวไปทำคอนเทนต์ที่ปราสาทตาควายเองอ่ะปรากฏรีวิวไปรีวิวมาเนี่ยปรากฏว่าไปเจอการเตรียมการของละบุยเอ่อละบุยอ่ะ ละบุยของมันอะละบุยหัวปีมันอะไม่ใช่ละบุยหัวปีไอไอละบุยที่มันไปเป็นกับกับละบุยอะเออละบุย พี เอ็ม อะไรของมันนั่นน่ะปรากฏว่าถ่ายทอดสดไปเจอระบุยของมันแล้วระบุยนั้นเนี่ยมันเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยเพราะว่ามันเลียวไงมัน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 ถ่ายทอดสดไงนั่นแหละปรากฏว่าไงแล้วไม่ชะตากรรมของนักข่าวเขมรปรากฏนักข่าวเขมรโดนข้อหากบฏค่ะ เพียงแค่ถ่ายทอดสด แล้วก็ปรากฏว่าโฟกัสไปเห็นระบุยที่ทหารเขมรเนี่ยมันเตรียมการที่จะละตะลุมบุยตุลุยบุยทหารไทยของเราปรากฏว่าเท่านั้นแหละค่ะอีนักข่าวสองคนของประเทศเขมรปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ลูกเมียร้องไห้ละงองละแงเลยค่ะงองแงงงองแงงเลยค่ะทำไมอ่ะปรากฏว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตเอานักข่าวของมันเนี่ยโดนข้อหากบฏตอนนี้โดนขังคุกค่ะ และขณะเดียวกันที่ประเทศเนปาลเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เด็ก Gen Z ของประเทศเนปาลค่ะ ปรากฏว่า กลายเป็นจลาจลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้งนายกรัฐมนตรีหนีไปดูไบรัฐมนตรีรัฐมนตรีเมียรัฐมนตรีพลังงานซึ่งเป็นคนอวดรวยอวดกระเป๋าอวดนั่นอวดนี่อวดเสื้ออวดแสงอวดความรวยอ่ะแต่ขณะเดียวกันประชาชนยากจนน่ะปรากฏเป็นยังไงเด็ก Gen Z ทนไม่ไหวและ limit ที่เขาทนไม่ได้แล้วปรากฏเด็ก Gen Z ของประเทศเนปาลลุกขึ้นมาจลาจลเผาบ้านเผาเมืองเขาเผาบ้านของรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีตอนนี้เผาทำเนียบรัฐบาลของ ประเทศเนปาลเรียบร้อยแล้วนะเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะว่าไปปิด โซเชียลมีเดียของเด็กๆไปปิดโซเชียลมีเดียห้ามวิพากษ์วิจารณ์วิจัยนั่นแหละค่ะมึงเพราะฉะนั้นจำไว้นะคะควายแดง จำไว้นะคะควายแดงเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีรัฐบาลผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐาธิปัตย์มึงจะต้องใส่ใจสำเนียกไม่ใช่บ้าอำนาจไปเรื่อยๆเข้าใจยังแล้วเวลาใครบ้าอำนาจไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่ากระทำการทุจริตคอร์รัปชันอวดรวยอวดสวยมึงไปดูสิอีอดีตนายกรัฐมนตรีมันรวยมาจากอะไรมันไม่ได้รวยมาจากโคตรท้องพ่อท้องแม่มันนะท้องพ่อท้องแม่มันอ่ะก็คอร์รัปชันประเทศชาติไปอ่ะมันจึงได้เนี่ยมีงบประมาณจำนวนประมาณเป็นทรัพย์สินหมื่นสามพันกว่าล้านอ่ะแล้วมึงรู้ไหมล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ย เพจโซเชียลมีเดีย ซี ไอ เอ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเอามาเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยล่าสุดไม่เพียงเมียจะรวยตอนนี้ผัวเนี่ยกำลังจะโดนคดีแล้วเนี่ย มึงรู้เปล่าเครือข่ายเครือข่ายมึงเห็นไหม มึงรู้ไหมตอนนี้เขากำลังโยงแล้วอ่ะ มันมีบริษัทเกิดใหม่ใครก็ไม่รู้แม่งได้งบประมาณไปพันล้านพันล้านพันล้านงบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ได้ไปทีละพันล้านพันล้านโดยที่ประวัติของบริษัทไม่มีเลยไอ้ชิบหายตอนนี้เนี่ยเขากำลังโฟกัสอยู่ไม่รู้จะส่งปปชเมื่อไหร่ ทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง มาก่อนที่จะพูดแหมมึงก็ให้กูขึ้นตั้งแต่แรกเนาะกูก็ไม่อยากจะพูดการเมืองตอนนี้ ไม่อยากซ้ำเติมใครนะขอแต่งหน้าก่อน นะ ทากันแดดเสร็จก็ทา primer ทากันแดดเสร็จทา primer นี่ พอทา primer เสร็จ หน้าก็จะแจ่มประมาณนี้ น่าจะแจ่มนิดนึง เออ แจ่มจรัสแจ่มจรัส แจ่มจรัสแสงแดง แจ่มแจ่มจรัสแสงเออนี่ประมาณนี้ อันนี้ก็หน้าดิบแล้วก็หน้ากูก็เนาะ สวัสดีค่ะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดรมัลลิกาเนี่ยเปิดรายการดรมัลลิกาโชว์ดรมัลลิกาทอล์กโชว์หรือเข้ามาพูดเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นช่องทางที่ประชาชนเนี่ยอย่างดรมัลลิกาหรืออย่างใครก็ตามแต่ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วฉันเนี่ยรวบรวมประมวลข้อมูลมาหมดแล้วว่าประชาชนคิดอะไร ประชาชนอยู่อย่างไรประชาชนต้องการอะไรฉันจึงเป็นกระบอกเสียงเพราะว่าฉันเนี่ยถือว่าเป็นสื่อมวลชนบนโซเชียลมีเดีย นะแต่ขณะเดียวกันฉันก็เป็นแม่ค้าที่มีความรู้และมีประสบการณ์มีประสบการณ์อะไรวะก็กูเป็นแม่ค้าที่จ่ายภาษีแวตทุกๆเดือนให้กับประเทศชาติให้พวกมึงได้ไปบำรุงตุกบำรุงตับบำรุงไต บำรุงกระดูกของโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงเข้าใจยังอีเสื้อแดง แม่ค้าอย่างพวกกูนี่แหละทำมาหากินให้พวกมึงข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีประสบการณ์อะไรมีประสบการณ์บริหารประเทศมาสามรัฐบาลแล้วไงเพราะฉะนั้นแปลว่าฉันจึงรู้ว่าช่องทางอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยมันผิดมันถูกมันอะไรยังละเมิดตรงไหนข้อที่สามนโยบายไหนที่ประสบความสำเร็จนโยบายไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จนโยบายไหนที่นำไปสู่การคอร์รัปชันฉันเข้าใจเพราะฉะนั้นฉันจึงมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศชาติมาแล้วมึงฟังกูนี่ มึงฟังกูนี่มึงเป็นสาวกของรัฐมนตรีเป็นสาวกของสสอะไรมึงก็ฟังกูนี่อีสสอีรัฐมนตรีเขาก็ฟังกูนี่เพราะอะไรเพราะกูมีประสบการณ์เข้าใจหรือยังถึงแม้ดรมัลลิกาจะเป็นคนปากหมาแต่หน้าสวยนะจ๊ะเออ ปากหมาแต่หน้าสวยและฉันก็อุตส่าห์ปรับ ลุคที่ควรจะเป็นคือด็อกเตอร์เนี่ยฉันก็ขี้เกียจพูดภาษาด็อกเตอร์ทำไมล่ะเอามึงด็อกเตอร์ประเทศนี้มีแค่สองเปอร์เซ็นต์มีแค่สามเปอร์เซ็นต์ของประเทศ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดกูพูดภาษาด็อกเตอร์ด้วยกันเองกูก็เข้าใจเฉพาะด็อกเตอร์ด้วยกันเองขณะเดียวกันเนี่ย ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้จบด็อกเตอร์และถ้าเกิดกูพูดแต่ภาษาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แล้วมึงจะฟังเข้าใจไหมล่ะกูก็ต้องปรับภาษาด็อกเตอร์เป็นภาษาคนจากนั้นปุ๊บพอมีคนเข้ามาฟังปรากฏมีควายเข้ามาแทรกอีกกูก็ต้องปรับภาษาคนให้เป็นภาษาควายเพราะฉะนั้นไม่งั้นเนี่ยกูจะสื่อสารกับใครรู้เรื่องอ่ะการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จคือสื่อสารให้คนเข้าใจเข้าใจยัง โอเคนะตามนั้นแหละและทีนี้เวลาดรมัลลิกาสื่อสารมึงเข้าใจยังทีนี้มึงเข้าใจยังอ่ะมึงเข้าใจจบ มึงไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าด็อกเตอร์อย่างดรมัลลิกาเนี้ยมันจะ character แปลกๆหรืออะไรก็ตามมึงไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจวุฒิการศึกษาของดรมัลลิกามึงไม่ต้องแปลกใจแต่ขณะเดียวกันมึงจงใส่ใจว่ามึงฟังรู้เรื่องไหมแล้วเข้าใจหรือเปล่า โอ้กูก็ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆ แล้วมัวแต่มานั่งพูดภาษาด็อกเตอร์แล้วใครจะเข้าใจกูล่ะ แล้วนอกจากมึงไม่เข้าใจในสิ่งที่ดรมัลลิกาสื่อสารมึงจะไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมแล้วมึงก็จะไปแบบชูฮกคนที่คอร์รัปชันประเทศชาติมึงเห็นไหมคนคอร์รัปชันประเทศชาติมึงเห็นยังติดคุกไปแล้วนั่นน่ะ ขนาดนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของประเทศมึงยังติดคุกเลย เออ อย่างไรก็ตามดังนั้นการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และวิธีการที่จะทำให้พวกมึงเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้ไม่ใช่รอแต่ของแจกแดกแต่ของฟรี เที่ยวไปเดินตามสถานทูตไปเปิดเผยความลับตามสถานทูตอเมริกาอังกฤษอะไรต่างๆเยอรมันฝรั่งเศสอะไรต่างๆเสร็จแล้วอาศัยแต่ไปนั่งแดกแต่ของฟรีไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติอยู่อย่างนั้นเข้าใจยังอยู่ในกรรมาธิการอะไรมึงก็จงรำลึกถึงว่าการเป็นกรรมาธิการนั้นจะต้องดูแลเรื่องอะไรอย่างเช่นเป็นกรรมาธิการความมั่นคงมึงต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศมึงไม่ใช่ว่าแหม ต้องดูแลชีวิตประชาชนแล้วก็ตะเข็บชายแดนค้าขาย แล้วก็ไม่ต้องรักษาดินแดนขณะเดียวกันเนี่ย แผ่นดินไม่ได้สำคัญไปกว่าปากท้องของประชาชนในตามตะเข็บชายแดนอีควายง่าว เป็นสสได้ยังไงแผ่นดินไม่สำคัญเท่ากับปากท้องอีง่าว เออแผ่นดินไม่สำคัญเท่ากับปากท้องแผ่นดินไม่สำคัญเท่ากับการค้าการขายตามตะเข็บชายแดนถ้าเกิดมึงไม่มีแผ่นดินแล้วมึงจะขายที่ไหนอีง่าวเออกูนี่ขี้เกียจปวดหัวจริงๆมึงไม่มีแผ่นดินแล้วมึงจะขายที่ไหนมันต้องมีแผ่นดินก่อนมึงถึงจะค้าขายได้ เออ ตลกจริงๆพวกมึงนี่ฮะไอ้สสกุ๊กไก่ต้องให้กูด่าแต่ละเรื่องเนี่ยพวกมึงเนี่ย ให้กูไปเป็นครูบาอาจารย์มึงไงกูจะเลคเชอร์ให้ เออปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลย มึงจะค้าขายได้ยังไงถ้าเกิดมึงไม่มีแผ่นดินมึงมึงไปขายที่โรฮิงญามึงดูซิมึงจะขายของได้ไหมมึงไปเปิดแผ่นดินโรฮิงญาดิก็โรฮิงญามันไม่มีแผ่นดินมึงจึงค้ามันจึงขายไม่ได้มันจึงออกมาเนี่ยขายเห็ดขายหอยขายถั่วอยู่ในประเทศเราเนี่ยมึงรู้ยังเนี่ยลักลอบเข้าเมืองมาขายถั่ว ถั่วต้มอยู่บ้านมึงอ่ะเออ แม่ต้องให้กูพูดเนาะ ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆว่ะไม่รู้จะสอนยังไงพวกมึงละ อีเสื้อส้มมึงไปไกลๆส้นตีนจนกูรำคาญ อ่ะขายของก่อน ขายของเลยล่ะเอากูขายของเลย มาจ้าทุกคนขายของจ้าและแม่จะขายของให้นะจ๊ะเราต้องช่วยกันทำมาหากินจ้าสภาพเศรษฐกิจจะได้ไม่ฝืดเคืองนะจ๊ะเกิดสภาพคล่องจ้ะใครอยากจะได้หมวกจะได้อะไรก็ไปค่ะดร.มัลลิกามีหลายสิ่งและที่สำคัญเนี่ยนะคะน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรต่างๆมีหมดเลยนะคะที่ประเภทไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครอ่ะจัดไปให้งามๆไปเลยจ้ะ จัดไปให้งามๆไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหา หาโปรโมชั่นให้ก่อน อันนี้แต่อันนี้อันนี้ช่องอะไรวะที่กูเปิดเนี่ย อ๋อช่องแปดใช่ไหม อย่างแรกเนี่ยฉันขอเปิดลิปสติกก่อนตะกร้าห้า ดร.มัลลิกามีลิปสติก ดร.มัลลิกามีลิปสติกทั้งหมดเนี่ย ห้าสีเวลาเปิดออกมาในคอลเลกชันแบบนี้แทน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 นี่ลิปสติกห้าสีดร.มัลลิกาจะเป็นแบบนี้นะคะเออลิปสติกดร.มัลลิกา ตัวนี้ Molly S ล็อกลิปสีปาก Molly S Molly S Molly S เธอ Molly S เป็นยังไงรู้ป่ะ Molly S นี่มันจะมีสีแบบนี้อันนี้สีเบอร์ห้า อันนี้สีเบอร์หก นะสีเบอร์ห้าสีเบอร์หกแล้วก็อันนี้สีเบอร์สี่อันนี้สีเบอร์สามแล้วก็เบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งเธอลิปสติก Molly S จะเป็นประมาณนี้อ่ะ โอ้ยกูนะตกมึงจะตกไปไหน มึงจะตกไปไหนก่อนมึงจะตกอะไรเยอะแยะเนี่ยเอ้า โอ้ยกูก็ปวดหัวจริงๆกระบะมันไม่เพียงพอในการใส่ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้เบอร์หนึ่งไปไหนวะ นี่มันจะเป็นเรียงเบอร์อย่างเงี้ยอ่ะเรียงเบอร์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  เรียงเบอร์จ้าเรียงเบอร์ เรียงเบอร์จ้าเรียงเบอร์ เบอร์สอง เบอร์เบอร์หนึ่งหายไปไหนวะ เบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หก น้องขาขอขอลิปเบอร์หนึ่งอันหนึ่งได้ อ๋อเอาอยู่นี่อยู่นี่ เอ้ยเบอร์สาม บ่มีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอยึดลิปเบอร์หนึ่งอันหนึ่ง อ่ะเบอร์หนึ่งอยู่นี่จ้ะ อ่ะทุกคน ดูนะจ๊ะลิปแม่นะจ๊ะสกินแคร์ตัวแม่ของดร.มัลลิกามาแล้วจ้าลิปสติกจะเรียงเบอร์แบบนี้จ้ะอันนี้สีเบอร์หนึ่งสีเอ่อเบอร์หนึ่งนะจ๊ะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งนะจ๊ะเบอร์สองจ้าสีเบอร์สามจ้าสีเบอร์สี่จ้าสีเบอร์ห้าจ้าแล้วก็สีเบอร์หกจ้าเรียงเบอร์จ้านะคะสีเบอร์หนึ่งไล่จากสี nude peach แล้วก็ สี nude peach เสร็จแล้วก็สี สีนูดพีชเสร็จแล้วก็สีพีชนะคะแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีชมพู เอ่อ pinky แล้วก็สีแดงแล้วก็สีแดงแดงโอเคค่ะไล่ตามเบอร์นี้เลยทุกคน นะคะสีลิปสติกดร.มัลลิกาไล่ตามเบอร์นี้เลยจ้า โอเคค่ะทุกคนอ่ะไล่ตามเบอร์จ้าไล่ตามเบอร์ไล่ตามเบอร์อยากได้สีอะไรจัดไปค่ะ เดี๋ยวดรจะจัดให้อันนี้ดรมัลลิกาจะทาสีสะสีเบอร์สามนะ จะทาสีเบอร์สามนะ นะคะ นี่อีแก่อีแก่มึงออกไป ฮะอีแก่มึงออกไปหน้ามึงเหียกหน้ามึงดูยากจนมึงไม่ซื้อนี่กูไม่แปลกใจลิปสติกนะคะอันอันสีสวยๆเนี่ยไม่เหมาะกับปากมึงหรอกเออมึงออกไปเลยมึงไม่ซื้อมึงออกไปเลยมึงยังไม่ต้องไม่ต้องมากวนตีนดรมัลลิกากูกำลังขายของอยู่ ประเภทรอของแจกแดกของฟรีอย่างมึงอะรอนโยบายดีๆของรัฐบาลเขาไปมึงไม่ต้องมาซื้อของดรมัลลิกาอันนี้เป็นการค้าขายดรมัลลิกาขออนุญาตเปิดตลาดก่อน มึงก็เอาเอาเนี่ยมึงไปเอาดอกตำลึงอะนะเอาไอ้เมล็ดเมล็ดตำลึงสุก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 อะเมล็ดตำลึงสุกสุกหามหามอะมึงเอาไปบีบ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 ผสมน้ำแล้วก็บีบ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 เสร็จแล้วมึงก็เอาไอ้เมล็ดตำลึงนั่นแหละถูปากไปเข้าใจไหมเออนั่นแหละแหมอีห่าเขาค้าเขาขายแล้วก็จ่ายภาษีให้กับรัฐทุกเดือนทุกเดือนอีห่าอีพวกเลี่ยงภาษีอย่างมึง นะ อีพวกเลี่ยงภาษีบางอย่างมึงนะแล้วก็โอนให้ลูกให้โอนให้พี่โอนให้ให้น้องแล้วก็ไม่จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลออกจากนายกรัฐมนตรีไปแล้วภาษียังไม่จ่ายอย่างมึงอ่ะมึงจะไปรู้เรื่องได้ยังไงการค้าการขายที่จ่ายภาษีเนี่ยเออ เนี่ยเห็นไหม อันนี้สีเบอร์สามจ้ะ อ่าทุกคนอันนี้สีเบอร์สามจ้ะสีเบอร์สามสีเบอร์สามนะคะเวลาทาปากแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะหนาคะนะคะที่เวลาเธอปากเป็นแบบนี้นะคะและขณะเดียวกันดร.มัลลิกาจะจะแจ้งปรากฏการณ์ให้อันนี้สีเบอร์สามเนาะจากนั้นปุ๊บแก้มค่ะแก้มแล้วกูเอา blush on ไปไว้ไหนวะ สีเบอร์สาม ไปไปไปยกถาดให้พี่หน่อยนะถาดถาดใหญ่ๆมาเลยจ้ะ ถาดใหญ่ๆสไลด์ดึกมาเลยจ้า มาวางตรงนี้เลยอ่ะสีเบอร์สามสวยไหมจ้าสีเบอร์สามอ่าสีเบอร์สามประมาณนี้จ้าแล้วก็สีเบอร์สามเมื่อกี้อ่ะที่ด็อกเตอร์ทานะจริงๆมันทาแก้มได้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะลองนะปึ๊ดๆมันเป็นลิปลิป matte นะจ๊ะทางนี้ทางนี้ มันเป็นลิป matte นะจ๊ะมันเป็นลิป matte อ่ะถูไป เออถูแก้มไปเออถูแก้มไปด้วยอืมอืมอืมไม่ต้องทาเยอะนะอืมถูแก้มไปด้วยอืมอืมนี่เห็นไหม อืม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 ทาปากทาตาอืมเลิศ เออมันจะได้ประมาณนี้อืมเออเออเออประมาณอย่างนี้เลิศไหม ทุกคนสีเบอร์สามสวยมาก ทุกคนวันนี้ฉันแต่งตัวง่ายๆนะแล้วก็แบบเข้าออฟฟิศอะแต่งแต่งตัวง่ายๆเข้าออฟฟิศไม่ต้องสวยอะไรมากเนาะเออเออ ไม่ต้องสวยอะไรมาก เอ๊ะฉันอยากจะได้ไฟมาอยู่ตรงนี้สักจอสักดวงหนึ่งจ้ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับจ้าสวัสดีแล้วก็บ้านนี้ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อลิปสติกนะ